อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วม
ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณะธรรมนังนิธิตัง
อามาพันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาตินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา
เลี้ยวตรงไหนเดี๋ยวเงินจะไปไทย
เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ครับ ปอไปลง
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
มันตอบกบแล้วผม อืม
พร้อมนะครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต ปัจจุปัจจยานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนภั นเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปัจจุปัจจยานิ สัปปริวรานิ ปฏิคัมหาตุ อามหากัง ทีฆรตัง สีตายะ
ครับมาลุ้นยอดผ้าป่าวัดโพธิ์ชุมนำกันเนาะครับเนาะ
สุขายะ
ครับว่าสิได้ยอดเท่าใดครับผม
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
อืม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องปัจจุปัจจัย พร้อมทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เครื่องปัจจุปัจจัย พร้อมทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แด่ตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย แด่ญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ได้ล่วงลับไปแล้วด้วย อันมีบิดามารดา ทวดไทยเทวา เจ้าที่ภูมิสถาน ปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอา สามีภรรยา บุตรีบุตตา เจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ถ้าดวงวิญญาณเขาเหล่านี้
อืม
ยังตกทุกข์อยู่ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าดวงวิญญาณเขาเหล่านี้ มีสุขแล้ว ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อเป็นอุปนิสัย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุสาธุ ครับ ครับถวายต้นผ้าป่าเนาะครับรอครับยอดผ้าป่าครับทางแม่ครูหอมหวนครับ ฝั่งญาติลูกศิษย์เนาะครับนำมาถวายครับทางวัดโพธิ์ชุมนะครับกับเจ้าอาวาสทางวัดครับผมเพื่อครับมารวมสร้างเนาะครับพระมหาเจดีย์ใหญ่นะครับเดี๋ยวแอดยิมไปถ่ายครับพระมหาเจดีย์ให้เบิ่งเนาะครับเนาะหลังจาก ครับถวายต้นผ้าป่าแล้วนับยอดแล้วนะครับก็สาธุสาธุไปนำกัน ครับกับพระอาจารย์เนาะครับเพิ่นนิมิตฝันเนาะครับนิมิตฝัน ครับ ฝันว่าเห็นยิ้มว่าซั่นว่าครับทางพระอาจารย์เจ้าอาวาสนี่ล่ะเพิ่นได้โทรไปถามยิ้มครับว่าเกิดพ.ศ.เท่าใดว่าซั่นแอดยิ้มก็เกิดวันที่20พ.ศ. 21อายุ48ปีนะครับเนาะกลับไปเอาเป็นแนวทางนะครับเด้อ ครับผม
แม่นบ่
95
ครับแต่ก่อนๆนะครับแม่ครูนั่งอยู่ตรงนี้แหละมีครับ995อ๋อครับ จุดที่ใบโพธิ์นะครับใบโพธิ์จุดนั้นปลิวมาแบบอภินิหารเด้ ครับผม ครับ ครับ ครับผม ครับน้องไก่ย่างไปในลูกย่างครับ ครับ995นะครับ ครับพระอาจารย์กำลังครับรับต้นผ้าป่าเนาะครับ ครับของ FC ทั่วโลกนะครับที่ฝากร่วมบุญมาครับแม่ครูก็สะสมนะครับสะสมมาในสร้างบุญนะครับสร้างบุญสร้างให้เห็นสร้างให้จริงได้เยี่ยมที่ไปท้ายเบิ่งครับว่ามารวมสร้างเนาะครับพระอาจารย์เพิ่นครับมีคง นโยบายเนาะสร้างพระมหาเจดีย์ใหญ่นะครับสวยงามครับอาจารย์เพิ่นเฮ็ดรูปโครงไว้แล้วเนาะครับ ครับพร้อมกับนักร้องดังเนาะครับอาจารย์สมจิตบ่อทองเนาะครับมารวมครับ ถวายต้นผ้าป่าเนาะครับมื้อนี้เนาะครับ
ก็จะชัด
ถวายครับต้นผ้าป่าถวายต้นเงินต้นผ้าป่า 995เนาะครับ ครับสาธุสาธุไปน้ำกัน ช่วงนี้กำลังร่วมยอดนะครับ ครับไอ้พระอาจารย์ไอ้นี่ก็ได้บ่อยเว้าเล็กน้อยเว้าเรื่อง พระป่าสุมณีมาครับเทศนาสอนคติธรรมว่าการสร้างบุญจังไดจังไดจังซี่นะครับเดี๋ยวครับให้ FC ที่เพิ่นบ่ได้เดินทางมาเนาะครับให้เพิ่นได้ฟังครับมีโครงการสร้างอันใด <coughs> พอจดแล้วลูกพอจดแล้วพอ
เอาไปไงจะได้ไม่บังกล้อง จะนั่งเดี๋ยว บังกล้อง สาธุสาธุนะครับ
ครับ ฟังพระอาจารย์เพิ่นเทศน์ให้ฟังจักหน่อยครับผม
ในช่วงที่ ทางคณะ ทีมงานแม่หอมหวนความลูกศิษย์ลูกหา
บังไหม
โอเคครับโอเค
จตุปัจจัย
ครับ
ฟังเล็กเล็กหน่อย ได้ ความตั้งใจก็คือ คุยกันกับแม่หอมหวน เบื้องต้น ก็คือ มารวมกันสร้าง เจดีย์
ครับผม
อยู่วัดอยู่ทางหลังนี่แหละ
ครับ
ดำเนินการไป ส่วนหนึ่งแล้วโครงสร้าง ก็สิ ส่วนโครงสร้างก็สิสำเร็จ เร็วๆวันนี้ ก็เลย แม่หอมหวนก็นำคณะลูกศิษย์ลูกหา นำต้นผ้าป่ามาสมทบ
ครับ
พอได้ ซอย
ซอยสร้าง
เจือจุนกันไป
ครับผม
อันนี้คือ เจตนา ลมณ์ของ ผ้าป่าในมื้อนี้ ทางทีมงานแม่หอมหวนกับลูกศิษย์ลูกหากับพร้อม เพจ ต่างๆที่เพิ่นมา อาจารย์นี้ไปก็จะได้พ้อกันดูอยู่เนาะแม่หอม
<chuckles> ครับผม
สาธุ
ครับ
ได้ยินข่าวว่าแม่หอมหวนหายใจโล่งก็ดีใจนำ
ครับผม
ผู้อื่นก็สิหายใจโล่งคือกันละติเนาะ
ครับ
ผู้นี้หายใจโล่งก็ได้โล่งนำกัน
<chuckles>
หันหน้ามาแหน่ หันหน้ามาทางนี้แหน่ หันหลังแต่พระ จะได้ถ่ายรูปงามๆ
ครับทำงานเนาะครับต้องรับงานพร้อมเด้ครับ
ถ่ายรูป
อ๋อ
เพราะว่างาน
รับงาน
อาจารย์สมจิตเพิ่นก็หลาย
รับงานก็อย่าให้ขาดเด้อพ่อสมจิตเอ้ย
เออ <chuckles> ครับ
มีมาเรื่อยๆไปพักไม่เศร้ามีแห้งมาละ
อาจารย์เราผู้สิได้จองก่อนหมู่
<laughs>
สิจองอยู่ดอกยามจองใจเย็นๆจะได้ก็ได้มาแท้มาซุมเช้า
มาบ่ได้ดอก
อ๋อ
ครับพระอาจารย์เนาะครับเพิ่นก็ ครับเทศนาให้ฟังเนาะครับว่าFC ร่วมบุญมาครับมาสร้างอันใดแหน่ ครับผมชุดก่อนๆครับแม่ครูก็นำต้นผ้าป่ามาครับสร้างกุฏิเนาะครับสร้างกุฏิไอ้เสร็จจากหลังพระอาจารย์ไอ้กุฏิหลังหนึ่งบ่ครับไอ้ครับหลังเดียวเนาะครับเนาะอืมครับ
อ๋อมีต่อยอดนำ
ครับ
อันนี้ มื้อนี้มีอันผู้ใหญ่บ้านใหม่เด้อเพิ่นมา
โอ
มานำพุ่น
้ ใครครับสวัสดีครับสวัสดีครับเออครับคือว่าขึ้นไปนั่งนำกันพ่อขึ้นไปนั่งนำกัน
ผู้ใหญ่บ้านใหม่เด้อ เฮ็ดกับข้าวพร้อมเมื่อกี้นี่อาจารย์ย่างไปเบิ่งเฮ็ดกับข้าวอยู่ในครัวพร้อมพุ่นนะ
ผู้ใหญ่บ้าน เจ
คนรุ่นใหม่ไฟแรง
เอ อ
เป็นไวยาวัจกรวัดนำ
โอ้สุดยอดสุดยอด
อืม
ตั้งไวยาวัจกรก่อนได้อันไปลงสมัครผู้ใหญ่บ้านได้ผู้ใหญ่บ้านพร้อมบัด
เออ
ที่ได้อ๋อพอสมจิตว่าที่ได้เฮ็ดให้กินดูอยู่เด้อผู้ใหญ่บ้าน
<chuckles>
เอาสิเฮ็ดไปเรื่อยๆจังซี่โครงสร้างแล้วบัดนี้ก็สิขึ้นรูปอัน และ สิขึ้นรูปแล้วบัดนี้ กฐินนี่สิ ยกยอดเด้อ
ครับผมโอ
ข่าวบุญยกย้อดบุญใหญ่เลยล่ะ
ครับผม
บุญใหญ่
อาจารย์สูงเท่าไหร่ครับ
สูง29เมตรยังไม่รวมฉัตร ฉัตรอีก2เมตร40อันนี้บ่เกี่ยวกับตัวเลขนี่อันนี้คือข้อมูลจริง
อืม <chuckles> ความสูงของเจดีย์นะครับ
ข้อมูลจริงของเจดีย์
ครับผมความสูง
ข้อมูลจริง29เมตร
เออ
ฉัตร2เมตร40
อา อา
อันนี้คือ
อันนี้
วัด
กว้างเลยกินบ่ได้
ความสูงความกว้างของมหาเจดีย์เนาะครับ โครงสร้างโอ้ครับเสีย
ทางหายไปมือเช้านี่เพิ่งโทรมาเพิ่งได้หายทางก็ได้
สวยงามครับ ครับผม
ที่มาเฮ็ดให้มันเรียบร้อย ใกล้แล้วล่ะ ส่วนโครงสร้างที่ได้เทอีกเทื่อนึง
อื
เท
ม
อีกเทื่อนึงแต่ที่มันจบภารกิจของทางที่เพิ่นรับเหมาโครงสร้าง
ครับผม ครับโอ้เป็นชุดไผชุดมันบ่ครับ
แม่นอัน
อา
ส่วนนี้เพิ่นรับเหมาไป1,400,000
ครับ อืม
เบิกเงินไปแล้ว1,300,000บัดนี้เหลืออยู่100,000กักไว้บัดอืดสร้างบัดนี้
อืมๆ
เหลือเงินหน่อยแล้วสร้างอืด
บ่มาบ่ได้บ่ซะ
โอ้บ่มา 3-4 มื้อเลย
บุญพระเวทอันผู้ใหญ่บ้านได้แนวงานแล้วบ่ได้เป็นหมอลำงานแล้วบ่
บุญพเวทอัน
เออ
ผลถามผู้ใหญ่บ้านเพิ่นคุยกันแต่เรื่องบุญพเวทเรื่องนั้นนี่คือให้ไทบ้านเพิ่นคุยกันนะ
เออ ครับ เออ เออ ครับผมเออ
ที่บ่ คุยนำ ที่คุยเฉพาะเรื่องวัดหลักๆว่า
เบิ่งฐาน เสาฐานแล้วมันน่าอุ่นใจอยู่ใหญ่ดีอยู่
ก็ตั้งไว้อย่างน้อย500 ปีผู้เขาได้สร้างอยู่นี่ท่านบ่ได้เกิดเป็นคนเป็นขี้เกียจที่ได้มาอาศัยอยู่
เออ
ถ้าบุญมีถ้าเฮายังนั่นยังได้ถึงรถกันยังกลับมาไหว้คือเก่า
ครับผม
ทางไหนเฮาเคยเฮ็ดเคยสร้างเคยเที่ยว เฮาก็สิได้เที่ยวคือเก่าหั่นล่ะถ้าเฮาไปบ่ทันได้สุดเส้น
เบิ่งแงกมาเบิ่งบ่คิวดู
สุดเส้นในที่นี้หมายถึงว่าเฮาบ่ได้กลับมาเกิดอีก
คือเป็นสีเงิน บ่คิวเป็นสี
ตามหลัก
โอ้
ถ้าบ่ทันได้เกิดอีกแล้วแล้วแต่ คือ
เอาใส่อีก
บ่ได้เกิดก็แล้วไปที่บ่ได้เกิดนี่คือผู้เพิ่นเบิดภาระแล้ว
เอาใส่
โอ้เย็นเด้บัดนี้ผู้มันดีใจเด้บุญ <laughs> อากาศเย็นนะ
แจ้งข่าวบุญกฐินเนี่ยฝาก ประชาสัมพันธ์ให้มีความผลก็ได้ ยกยอดเจดีย์เด้อบอกลูกศิษย์ลูกหาลูกหลาน
102,000เขียนไว้ก่อน 102,000
หนึ่ง
ไปอย่าเพิ่งเขียนนะเขียน
12เดี๋ยว 100,000ก็ต้องศูนย์
เดี๋ยวนะ
เขียนไปว่า
102,000
100,000 102,000
10ครับ10
ได้ยินว่า201,000เมื่อกี้
700
700
797 บาท
จ้าสาธุสาธุ
797 บาท ครับครับเดี๋ยวแม่
อาจจะจับต่อๆกันก็ได้เด้อ
แม่ยก
0 2 7 9
จังเอาจังเอา
เออเพิ่นสิเอาได้อยู่
ครับ ครับนี่เป็นยอดผ้าป่าเนาะครับวัดโพธิ์ชุมครับ
ยอดงามโพดปู่บอกให้เอาใส่กรอบเขียนแล้วว่า
ครับ แม่ครูหอมหวนครับพร้อมอนุญาตลูกศิษย์เนาะครับนำมาครับถวายร่วมสร้างเนาะครับพระมหาเจดีย์ใหญ่ครับ102797นะครับเด้อ
อ๋อ สาธุอนุโมทนานำกันเด้อ
102797ครับผม สาธุสาธุไปนำกันครับ โอ้ เมื่อคืนนี่พระอาจารย์คือสินอนบ่หลับเนาะ
ขึ้นมาบาดนี้เอาไป
โอ้ นอนหลับก็หลับทุกคืนเลย
ติ
เอาไปเองเลย
หลับจนฝันสะเปะสะปะพุ่นล่ะ
เออ
บ่เคยฝันเห็นยิ้มก็ฝันเห็นเลย
โอ้พระอาจารย์นิมิตฝันเห็นยิ้มติอืม
สาธุ แจ้งยอดอีกครั้งนะวันนี้ผ้าป่า คณะ แม่หอมหวนกับเหล่าลูกศิษย์เด้อมื้อนี้เด้อ 102,797 บาทเด้อ
สาธุสาธุนะครับเด้อสาธุสาธุ ครับด้วยบารมีองค์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาและก็แม่ครูหอมหวนนะครับ สาธุสาธุ
อาจารย์ คราวหน้าเอาคล้องมาตรงนี้สักอันหนึ่งเราจะมาอยู่เรื่อยๆคล้อง
อ๋อได้ วันนี้
โอกาสหน้าโอกาสหน้า
มา
แก้วบ่พ่อ
แนวห้องว่าเพิ่นก็ยกไปพุ่นพุ่นละมัน
เพิ่นเอาไปหมดแล้ว
นี่เอานี่ก็ได้ ขวดน้อยก็ได้ สองขวดนะ
อ๋อ
สิแม่นตอน
เดี๋ยว รอบหน้าพร้อมกว่านี้ไหมหอม เพิ่นเมียนเพิ่นละเมียนเบิด
เมียนเอาไปหมดไป
อ่ะเตรียมตัวกรวดน้ำนะ มาแล้วมา
อย่าไปกิน มันกะร่อน
เอา
มันกะร่อน
ยะ
ครับ
ถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคลัง
รับพรนำกันนะครับเด้อ
เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโย วิวัญชันตุสัพพะโล โค วินัสสตุมา เตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะภิวันธนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังกวดน้ำอีก อายัญจะโคทักขินาทินนาสังคัมหิสุปฏิทิตาทีคารตังหิตายาสาธานาโสอุปกปติโสยติธัมโม จะอายังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจากตาอุราราภารัญจะภิกขุนามนุภาทินังตุมเหหิปุญญัง ปะสุทังอนาภคันติภวตุสาพมังคลังราคันตุสา พระเทวตาสาพพุทธานุภาเวนัสทธาโส ทีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังราคัน ตุสาพเทวตาสาพธรรมานุภาเวนัสทธาโส ทีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังราคันตุสา พระเทวตาสาพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
สาธุสาธุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
หืม
พุทธังภควันตังอภิวาเท
หืม อืม
มิ
เป็นยัง
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
กินข้าวเด้อ จักหน่อย แนวยาน้ำงามๆนี่อยู่เตรียมบ่ท่านเพิ่นเก็บไปเบิด
เดี๋ยวงานหนา
งานหนา งวดหน้าคืองานหนา
วัดสิมานี่ละ
ครับยอดพระป่า
วัดสิมานี่ละ
แรกวันนี้นะครับ
สาธุเอา
ที่วัดโพธิ์ชุม
มาเลยจะมาคุงวด
สูงเช่าอำเภอเมือง
โอ้ให้ได้มา
จังหวัดอุดรธานีนะครับ
ให้มาคุงวดก็เอาสาธุซั่น
เดือนละสองเที่ย
เอาเดือนละสองอ๋อเดือนละสองเทื่อเนาะเอาสาธุอนุโมทนาล่วงหน้า
102,797 บาทนะครับ ขออนุโมทนาสาธุกับสายบุญทุกท่านที่
ก็แล้วซะแล้วเนาะบัดนี้ปีนี้
มาร่วมทำบุญในครั้งนี้นะครับ ขอให้เจริญด้วยอายุ
มาเดือนละสองเที่ย
เออ
วรรณะสุขะพละและปฏิภาณทุกท่านสาธุสาธุครับ ครับขออนุโมทนาสาธุกับสายบุญทุกท่านนะครับ พระป่าในวันนี้เป็นงวดแรกที่มาอยู่ที่นี่ก็
บ่เห็นหน้าเสกเลยเว้ย
ครับ
เป็น
ถวายต้นผ้าป่าหรือว่าแห่ต้นผ้าป่านะครับทั้งวัดโพธิ์ชุมวรารามนะครับ
ได้ 2,797 บาทนะครับ ก็ขอให้อนุโมทนาสาธุกับสายบุญทุกท่าน
ก็เป็นเสร็จที่เรียบร้อยนะครับยอดผ้าป่านะครับได้
ให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละและศาสนาสมบัติ
102797 นะครับเด้อ
ต่างๆนะครับ สาธุสาธุครับ
102 797นะครับครับก่อนสิมาผ้าป่านะครับพระอาจารย์เพิ่นก็นิมิตฝันอันนี้เพิ่นฝันซื่อดอกฝันว่าเห็นยิ้มว่าซั่นว่า ว่างวดนี้มาแล้วว่าซั่นว่าเพิ่นฝันเลยครับเด้อครับก็ ยิ้มเกิดพ.ศ. 21นะครับครับเกิดวันที่20นะครับอายุ48ปีครับผมอันนี้แอดยิ้มบอกเอาดอกนะครับแต่พระอาจารย์เพิ่นฝันเห็นนะครับกับไปตรงกับทะเบียนรถปูพอดีนี่ล่ะ1221ก็ได้ครับ20นะครับ ครับยอดผ้าป่ามื้อนี้นะครับสำหรับมาถวายต้นผ้าป่า FC ครับที่บ่ได้เดินทางมานะครับบางท่านก็ทำงานอยู่ต่างประเทศหรือว่ามีครอบครัวอยู่ต่างประเทศหรือว่าทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับบ่ได้มาเฮาก็ยกมือสาธุอธิษฐานขอพรนะครับ ขอพรองค์ปู่ชีวขาวองค์ปู่ตาเอาเด้อครับเด้อครับก็มีแม่ครูหอมหวนครับ ครับพร้อมกับอาจารย์สมจิตนะครับเป็นสะพานบุญใหญ่ครับกับคุณพ่อบุญมากหรือว่า FC ทุกคนนะครับรวมแรงรวมใจกันนะครับได้มา ถวายสร้างครับพระมหาเจดีย์ใหญ่นะครับเดี๋ยวแอดยิ้มสิไปถ่ายให้เบิ่งนะครับเนาะครับก็อย่าลืมยอดผ้าป่ามื้อนี้อย่างสวยงามนะครับจากยอดผ้าป่าลงท้ายด้วยเก้าเกียรตินะครับก็อย่าลืมงวดนี้ปู่บอกว่าเบิ้ลขาหนึ่งว่าสั่นครับเอากับพิจารณาเอานะครับเนาะอันนี้ก็เป็นแค่แนวทาง ครับแอดยิ้มที่พาไปนะครับเบิ้งพระมหาเจดีย์ครับเบื้องหนึ่งนะครับเนาะ ครับผมอันนี้เป็นพระมหาเจดีย์ใหญ่นะครับเด้อครับที่แม่ครูครับรวม สีมารวมสร้างครับอยู่ทางวัดป่า ครับวัดโพธิ์ชุมนะครับวัดโพธิ์ชุม ครับผม นี่ครับ นี่ครับสาธุสาธุนำกันผู้ใดเห็นแล้วก็โชคๆมันๆเด้อครับเด้อครับโชคๆมันๆครับเป็นพระมหาเจดีย์ใหญ่นะครับ ครับกำลังโครงสร้างกำลังเทปูนครับขึ้นไปหายอดแล้วครับพระอาจารย์ว่าความสูง29เมตรประสันว่าครับพิจารณาเอาครับอันนี้เป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับFC ท่านใดเนาะครับครับผมนี่เป็นยอดผ้าป่าเนาะครับยอดผ้าป่าวัดโพธิ์ชุมครับ102 797นะครับ102797สำหรับเงินปิวเนาะครับปิวลงครับตักแม่คู่ก็คือ995เนาะครับอันนี้เป็นเงินปิวลงตักแม่คู่หอมหัวเน่า9กับ995ครับ102795ครับผมสาธุสาธุไปนำกันครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมกราบขอสวัสดีครับ